1 นาทีสุดท้ายครับผมน่าจะนำมา2 สัปดาห์ ศิรพงษ์นิธนบุญครับจากดีเจคอราชชัดมอเตอร์ซาลอนครับผม จะโมแข่งอีกรุ่นไหนมาสักคนนะครับ โอ้ยสองคนนะครับผมของคลาสนี้บอกเลยว่ารุ่นนี้หมายเลข3บอกเลยสวัสดีครับ ใจมากน้องๆพิตตี้ขยับมานี้เลยลูก
ครับสวัส
ไปกับนักแข่งเลข9กิติเรียบเรือโท ทางคนของ SL ที่โบลี่เรสซิ่งทีม อันดับที่3เข้าไปเลข59คุณก็ได้แชมป์ด้วย S42 นะ เป็นขวัญใจของมาแชลว่านี่มากเลย
ครับพยายามทำให้เต็มที่ครับก็
มาฝากด้วยนะครับ คุยกับโค้ชดีกว่า
สวัสดีครับ
วันนี้มาช่วยและต่อไปก็เป็นการมอบถ้วย ต่อเนื่องมาที่ลำดับที่2ครับโรยุและคากาวะ15จากอีสเอเจ มองไม่เห็นเลยอ่ะขอสกาย โทษทีสถานการณ์ที่
โอ้โห
ผมตนจ้า ครับ รอเป็นเลสซิ่ง ขอเรียนเชิญผู้บริหารให้เกียรติมอบรางวัลนะครับอภิวัฒน์วงศ์ธนานนท์